สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราพบกันในหัวข้อที่episode ที่ 35 นะครับ เรื่องรู้งี้นะครับ
ครับผม
รู้งี้รู้ไงดีครับคุณไหม
รู้งี้ไม่น่าเลย
ไม่น่าเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับ
ตลาดหุ้นไม่เท่าไหร่นะครับ แต่คริปโตนี่รู้งี้นะครับ
อ่าใช่ครับผม
โอเค ของเราใช้บอท2ตัวนะครับ
อืม
คือ Monkey กับ KT ในการสาธิตการเทรดหุ้นไทยนะครับ รายการนี้ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับ เพื่อการบันเทิงนะครับ
ครับผม
งั้นทุกสัปดาห์เราอัปเดตพอร์ตกันนะครับคุณไหม
อืม
เริ่มต้นที่ Monkey เลยนะครับ
อ่าได้ครับ ครับผมดูมังกี้นะครับผมมังกี้สัปดาห์แล้วเนี่ยยิ่งแล้วเลยครับรู้สึกว่าตลาดเนี่ยปิด สนิทเลยครับผมเหมือนเดิม
ครับ
ไม่มีอะไรที่เข้าไปซื้อขายเลยนะครับผมตัวนี้มังกี้เพราะนั้นในพอร์ตที่เป็นพอร์ต SET 100 SET 200เนี่ยก็จะไม่มีการเคลื่อนไหวข้างในเลย ผม เดี๋ยวผมจะมาพาดูแบบ ไวๆเลยนะครับ ว่าโอเคสัปดาห์ที่ผ่านมาเราไม่ได้ทำอะไรลงไปเลย นะครับ ในส่วนของมังกี้ อ่า มังกี้นะครับ SET 100นะครับผมพอร์ต3นะครับผม
พอร์ต7ครับคุณไหม
อ่า พอร์ต7นะ โอเค พอร์ต7นะครับผม SET 100ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับมีเงินอยู่1,100,000นะครับผมเหมือนเดิม ไม่มีตัวหุ้นเลยนะครับผม ในพอร์ต3นะครับ ผมพาดูดิ ก็มีอยู่1 ล้านเหมือนเดิมในหุ้นก็ไม่มีนะครับผมจะเป็นอย่างนี้เลยเพราะว่าไม่มีตัวไหนเข้าเลย ดูพอร์ต7ของตัวนี้นะครับ มังกี้ ก็ไม่มีนะครับไม่ซื้อเข้า ถูกต้อง ครับผมพอร์ต3ก็เป็นอย่างนี้ครับ ถูกต้องครับผมไม่มีตัวไหนเข้าเลย
ไม่มีนะครับ
เพราะฉะนั้นในมังกี้นี้ที่เป็น daily นี่ก็ไม่มีเข้าเลยนะครับผมคุณตั้ง
ตลาดปิดก็คือไม่ซื้อนะครับ
ไม่มีกิจกรรม ไม่ซื้อเราก็หยุดซื้อครับผม
ครับ
จะเป็นอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวมาดู KT ครับเป็นไงดูครับผม
ครับ KT นะครับ มีการมีออกหุ้นไปสำหรับ SET 100นะครับ ตลาดของ KT ยังไม่ปิดนะครับโปรยลงมาแต่ยังไม่ปิด
อ่าฮะ
นะครับ SET 100 ก็มีออกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ครับผม
ออกตัว Tasco ไปเดี๋ยวจะช้าหน่อย อันนี้ออกไปสัปดาห์ที่แล้วเนาะ ธานียังอยู่นะครับ Tasco ออกนะครับ
อ่า
ขาดทุนไปเล็กน้อยนะครับ โฮมโปรนี้ออกไปแล้วนะครับ ก็คือจะเหลือหุ้นอยู่9ตัวเดี๋ยว โฮมโปรออกไปแล้วเนาะ รู้กี่ตัวเดี๋ยวไปดูกันแล้วกัน
บอกไปก่อนนะอ่าฮะ
ตัวเซ็ต200นะครับ มีออก1ตัวคือตัวนี้นะครับ BTSGIF นะครับ ออก
อืม
CK ยังอยู่นะครับ STGC อยู่ TU อยู่ CKP อยู่นะครับ แล้วก็เข้าใหม่ตัวหนึ่ง PTL นะครับ ผมพาดูพอร์ตนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราทำไปมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของ KT Set 100นะครับ เราขาย Tasco ไปนะครับ ขาดทุนไป 3,000 กว่าบาท 3% นะครับ ไม่มีซื้อเข้า ส่วนเซ็ต200นะครับ มีขาย 1 ตัวนะครับ ขาดทุนแทบจะ max loss เลยนะครับเนี่ย 13% แล้วก็ซื้อ PTL เข้านะครับ ตามนี้นะครับ
อืม
เซ็ต100พอร์ตเราหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ วันนี้วันที่ 23 เมษายนนะครับ
เหลือกี่ตัวเนี่ยคุณตั้งประมาณ
1 2 3 4 5 6 ตัวครับผม เหลือ 6 ตัวครับ
หกตัวนะ
จาก 10 เหลือ 6 นะครับ
โอเค อืม
Monkey set 100 complete.
ก็มีบ้านปูมี
AT set 100 complete.
CHG EPG KTC ยังอยู่นะครับ สุภาลัย แล้วก็ธานีนะครับ ไม่มีเข้านะครับ
อ่าโอเคเหลือหกตัว
ส่วนเซต 200นะครับ มีออกนะครับ อย่างที่บอกเลย BTS GAF ออกนะครับ
Monkey set 200 complete.
แล้วก็ เข้าตัว
AT set 200 complete.
PTL เข้ามาแทนนะครับ
อืมโอ้มี CK เข้ามาเนาะ
CK นี่อยู่ก่อนแล้วนะ
อ๋ออ๋อ
เขาเพิ่งมาขึ้นเนี่ย
เอ้ CK เข้ามาตั้งแต่สัปดาห์ไหนเนี่ยผมไม่รู้เลย
ก่อน CKP นะ
ผมตั้ง
ก่อน CKP
ก่อน CKP เลยเนี่ย
ก่อน CKP
อืม
ครับ นะครับพอร์ตพวกเราก็เป็นประมาณนี้นะครับที่เทรดกันมาก็นะครับ ตลาดก็ไม่ค่อยดีนะคุณใหม่เนาะ
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ผลจากการนับหุ้นที่ RSI เกิน 60 ก็เหลือน้อยนะครับ เหลือน้อยนะครับ
ใช่เหลือสี่ตัวนะฮะ
4 ตัวกับ 6 ตัว 100 ตัวหาได้ 10 ตัวครับ RSI เกิน 60 นะครับ
ครับผม
ครับ
อืม
แบบนี้ก็ไม่ค่อยน่าอยู่
ก็หุ้นไทยก็โรยๆลงมานะคุณตั้งนะ
ครับ แบบนี้แล้วถ้าคริปโตล่ะครับ
คริปโตนี่ ทั้งตลาดเลยครับ ไม่ใช่โรยครับร่วง
ร่วงทั้งตลาดเลยนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจริงๆเราพาดูคริปโตทั่วๆเลยนะคุณใหม่นะ
อ่า
บอกเพื่อนๆไปว่ามันไม่ค่อยน่าอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องออกช่วงแดงนะ
นำโดย ครับ BTC แดงตอนนั้นเนาะแดงนำมาเลยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่
วันที่เราเจอวันสุดท้ายนะ Ethereum ยังไม่แดงนะ ต่อมาเขาก็แดงนะครับ BNB นะครับ
หวังว่าเพื่อนๆก็ไม่น่ามีไม่น่ามีถือกันแล้วนะเพื่อนๆอ่ะ
ครับ
อืม
แดงนะครับ แดงก็ ไม่อยู่ดีกว่านะครับเวลาเขาลงนี่ลงแรงนะคุณใหม่เนาะ
โอ้ไวมากครับ
ครับ ตัวใหญ่ๆเนี่ยไม่มีตัวเล่นได้เลยนะครับ
ดูดิแดงหมดนะครับตอนนี้
ครับ
คริปโตต้องไม่มีถือแล้วนะตอนนี้
ครับอาด้าก็แดง
อืม
แดงนะครับ จะมีโปรเจกต์ดีขนาดไหน แดงก็อยู่ไม่ไหวนะครับ อืม
โอ้ แล้วเขาลงไวจริงๆนะคุณตั้งนะลงมารู้สึกว่า บางที70-80%เลยนะ
ครับ
จากเดิมอืม
กำไรอยู่ดีๆนี่หายเลยคุณใหม่เนาะไม่ได้เห็นเลยเนาะ
ใช่ใช่ ดีนะคุณตั้งไม่อยู่แล้วนะ
น่าไม่อยู่แล้วครับ เรา
<laughs>
เราไม่รู้ไม่ต้องรู้งี้มั้ง
เราไม่รู้เงี้ยนะเราออกก่อนนะ
อืม
อืม
นะครับตัวคริปโตเนี่ย ก็อยากให้อยู่ในแผนจริงๆนะครับเพราะว่าเขาขึ้นลงเร็วจริงๆนะครับ คุณหมายมีอะไรกับคริปมีอะไรฝากให้เพื่อนๆบ้างไหมครับคริปโต
อ่า คริปโตก็ระวังครับผมว่านะ เดี๋ยวคุณตั้งเขากำลังจะเขียน system ออกมาอยู่ครับ
อืม รอหน่อยนะครับ
น่าจะ น่าจะใช้ได้ใช่ไหมครับ
ต้องได้สิ <laughs> ถ้าเดี๋ยวให้คุณหมายลองใช้ก่อน
<laughs> คือคริปโตเนี่ยเขาไว
<laughs> อืม
มากตอนนี้การที่เราเข้าไปเทรดเนี่ยเราต้องมีระบบอย่างที่เราบอกอะฮะแต่นี้ระบบที่ เรากำลังจะทำขึ้นมา system ที่ทำมาเนี่ย เออก็กำลังพิจารณาอยู่นะเพราะว่าบางที เราทำมาแล้วไม่รู้ว่าจะชนะตลาดหรือเปล่าเนี่ยตั้ง คัน
อืม
นะอืม มัน บอกยากเวลามันขึ้นก็ขึ้นไวจริงๆ
ครับ
บางทีบางคนก็ ถืออยู่เฉยๆก็โอเคดีแล้ว นะ
อืม
อืมอย่าไปทำอะไรมันเลย ก็ปลอดภัย
อืม ครับ
แต่ถ้าคนถือ ยาวนี่รู้สึกว่า ตอนนี้ก็ คิดไงดีอะถ้าคนถือยาว
ถ้าถือถูกเหรียญก็โอเคอ่ะ ใช่ไหม
ถูกเรียนก็โอเคแต่มันก็ย่อลงมาจากนอดอดาวมาค่อนข้างสูงคุณตั้ง
เออ ครับถ้า
อืม
อาจจะรู้สึกเสียดายก็ได้นะครับที่อาจจะไม่ได้ขายไม่ได้เทรดอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
อ่าใช่ หรือว่าถือดาวถือยาวก็ต้องมีระบบด้วยนะคุณตั้ง
มีไหม มีไหมถือว่า
<laughs> ควรจะต้องมีนะไม่งั้นขึ้นไปถึง2 ล้านแล้วก็ร่วงมาเหลือ1.2 ล้านเนี่ย
เออก็เสียดายเนาะเนาะ
เออใจเหี่ยวใช่ครับผมอืม
เออ ครับ เพราะถ้าเป็นสลิปจริงๆก็เล่นไม่ยากนะครับสลิปก็
เพราะนั้น
เวลาเขียวเขียวกับเหลืองถ้าเราอยู่เนี่ยก็อยู่กันหลายเดือนนะเวลาสลิปตัวคริปโตขึ้นก็เป็นเดือนๆที่ไม่ได้ทำอะไร นะครับอืม
อ่าใช่ครับผมแต่พอ
แต่ก็มีครับอย่าง BTC เนี่ยพอเราออกมาปุ๊บก็เข้าใหม่ราคาแพงขึ้นอย่างเงี้ยนะครับก็มีนะครับ
อืม
อืมแต่ถ้าอยู่ในระบบก็คือตอนแดงเราไม่มี
อืม
position นะครับ
อ่าใช่ครับ
ก็ไม่ต้อง มาทำแบบราคามันลงเยอะขนาดนี้ในทำนองนี้ใช่ไหมฮะ อืมถ้าเป็น BTC นี่ต้องขายไปตั้งแต่
อืม
เดี๋ยวนะ BTC ใช่ป่ะ
เออ
อืม
หลุดไปตั้งแต่เมื่อไหร่
บาร์เนี้ยเอาขาย
ล้าน
ตีว่าขาย low bar นี้เลยใช่ไหมครับหรือ open bar นี้เนี่ย
อ่า
ก็ต้องอยู่บวกลบประมาณเกือบเกือบ50,000นะครับ เกือบเกือบ50,000นะครับ
อ่าล้านล้านห้าล้านล้านห้าล้านหกอะไรเงี้ยนะใช่ไหมครับอ่าอยู่ประมาณขนาดนี้
ครับ อืม
อืมอันนี้ต้องยอมขายแล้วถ้าคนใช้สลิปนะครับอืม
อืม ครับ เพราะตอนนั้นก็มีอ่ะ BTC ถ้าเราตาม system ไปเนี่ยมันก็มีขายแล้วก็ ขายแล้วเข้าใหม่บางทีเข้าใหม่ราคาเดิมเข้าใหม่ราคาแพงขึ้นนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันเป็นธรรมชาตินะครับแต่ว่าทุกอย่างก็คือป้องกันเนี่ยป้องกันเหตุการณ์ประเภทนี้นะครับ ที่ว่าเวลาลงทีบางครั้งเขาลงแรงจริงๆนะครับ อืม
อืม
BTC ก็ BTC นะครับอืม
หมดเลยตอนนี้ทุกตัวเลยนะครับผมคริปโต
ครับ อืมครับ
อืม
ใช่ครับ
ไม่น่าถือเลยนะคุณตั้งนะ
ก็เป็นเราพวกเราทำรายการนี้ก็คือเชียร์ให้ทุกท่านใช้ระบบนะครับมีจุดเข้าจุดออกที่ชัดเจน เล่นตามแผนนะครับ อืม จะเป็นหุ้นหรือเป็นคริปโตหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ทองคำอะไรเงี้ยก็เล่นตามแผนแล้วกันเนาะ
อ่าใช่ครับอันนี้สำคัญ อ่าใช่ครับ
อืม
ถ้าเล่นตามแผนแล้วก็ มันจะขัดขัดหน่อยแต่ก็โอเคนะคุณตั้งนะหลับสบายนะ
อืมอืม ครับ นะเวลาคือถ้าเขาลงนิดหน่อยลงน้อยเนี่ยเราก็อาจจะ
อืม
ขัดใจใช่ไหมแบบ ซื้อต้องกลับมาซื้ออีกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอลงเยอะขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเราสบายเลยใช่ไหมครับเรากลับมาซื้อรอบคราวต่อไปเนี่ยอาจจะซื้อได้ในราคาบิตคอยสัก40,000อะไรทำนองนี้ใช่ไหมก็อืมก็
ใช่
save ลงไปครับอืมได้จำนวนที่มากขึ้น
อืมคริปโต คริปโตรอบนี้นี่ที่ลงนี่ผมว่า โอ้โหเจ็บตัวกันเยอะเลยนะครับคุณตั้ง
อืมเพราะตามบัญชีของที่เราเปิดอย่างเช่นexchange รายใหญ่ของไทยอย่างเงี้ยนะครับคนเข้าไปเยอะเลยช่วงหลังมาเนี่ยนะครับ เฉลี่ยก็ต้องเข้ากันตอนบิตคอยล้านล้านห้าขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะฮะ
ใช่ใช่
อืม
ใช่ใช่ผมว่านะ
ล้านห้าถึง 2 ล้านเลยนะที่เข้าไปนะฮะอืม
ใช่
แล้วแป๊บเดียวลงมาเหลือล้านสองนี่ก็เรียกว่า ก็คงมีคนเจ็บตัวพอสมควรนะครับอืม
ใช่อย่าลืมนะครับคริปโตมันมาจากข้างล่างเลยนะครับ
อืมอืมมีคนต้นทุนต่ำจริงๆนะครับ
มันเป็น ต่ำจริงๆใช่
อืม
มีอย่างนั้นเลยเพราะว่า
อืม
มันก็มีโอกาสที่จะลงได้อีกนะอย่าไปคิดว่าจาก2
อืม
ล้านแล้วมาเหลือล้านสองลงมาเยอะแล้วอย่างเงี้ยนะ ยังไม่ใช่นะคุณตั้งนะ
อืม ครับ
อืม
อืมถ้าใครที่เขาอยู่มานานๆเขาจะไม่คิดอย่างนั้นนะครับ <laughs> คริปโตนะ
<laughs> ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆหน่อยครับว่าโอเคเราควรจะมีระบบละกันในการเข้าเทรดตรงนี้ผมคิดว่านะ
ครับ
ไม่ว่าจะหยิบอะไรมาก็แล้วแต่ผมคิดว่า แต่ทาง ของทาง AI ของเราเนี่ยคือใช้สลิปนะคุณตั้งนะแล้วก็ถ้าอยู่บนสลิป
ครับ
ถ้าแดงเราก็ออกเขียวเราก็เข้าแค่นั้นเอง
ครับ สลิปนี่
อันนี้เราก็พารอดละ
ครับรอดครับสลิปนี่ไม่มีที่อื่นนะครับมีที่เราที่เดียวนะครับเนี่ย
อ่าใช่ครับผม เดี๋ยววันหลังต้องมานั่งเล่าให้ฟังหน่อยสลิปมันมาไงนะคุณตั้งนะ
สลิปนี่หาที่อื่นไม่ได้ไปนั่ง search ที่อื่นเอ๊ะสลิปนี่มันคือใครอะไรอย่างเงี้ยคือของพวกเราทั้งสองคนเลยนะครับเป็นของรายการเราประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับเนี่ยครับ
<laughs> อืม อืม อ่าใช่ครับอืม
ก็เช่นเดียวกัน KT กับ Monkey ก็คือเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่พวกเราประดิษฐ์ขึ้นมานะครับไม่ได้มีที่อื่นไม่ได้เผยแพร่ที่อื่นนะครับเพราะว่าการใช้งาน
อืม
indicator ใดๆนะครับ จำเป็นต้องมีการปรับปรุงนะครับ แล้วก็เลือก list เลือก time frame ที่ถูกต้องในการใช้งานเสมอนะครับ จะไม่มี system ใดที่สามารถไปเทรดได้กับทุกๆสิ่งทุกอย่างในทุก time frame นะครับเราไม่เชื่อแบบนั้นนะครับ แต่การที่เพื่อนๆมี
อืม
system อะไรไว้บ้างสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับมันไม่เลวหรอก มันไม่เลวเพราะเราเข้าแผนเราได้นะครับ
อืมอ่าใช่ใช่อย่างที่คุณตั้งว่าเออใช่มีคนเคยถามผมเหมือนกัน ว่าคุณตั้ง อยากจะได้ system ที่เราเทรดอยู่เลยอ่ะ
อืม
อืม ฮะ ว่า ขายผมเลยฮะผมอยากได้
อืม
system ไปเทรดเอง
อืม
อืม จะเป็นอย่างนั้นเลยคุณตั้ง
เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงเพราะว่าเราเอง
ที่เจอมานะ
system เดียวกันเนี่ยนะครับสมมุติว่าไปใช้กับ หุ้นไทยใช้กับคริปโตเนี่ยก็ได้ผลไม่เหมือนกันนะครับ นะ
ใช่
คือเป็นกระบวนท่าคล้ายๆกันแต่จริงๆผลก็ไม่เหมือนกันเพราะว่า พวกเราเลือกมาเนี่ยนะครับอย่างเช่นทำไมเราไม่เอา KT เอา Monkey มาใช้ในคริปโต นะครับทำไมเราไม่เอา Slip ไปใช้ในหุ้นไทย ใช่ไหมครับทำไม KT ต้องเป็น Weekly ด้วยนะครับ Monkey ต้องเป็น Daily ด้วยอันเนี้ยก็คือว่าแต่ละ
อืม
System แต่ละ Indicator เนี่ยเขาก็มี character ต่างๆกันนะครับพวกผมก็เลือกใช้ที่ มันจะ perform ดีที่สุดนะครับ
อืม มันไม่สามารถที่จะใช้ system เดียวได้ทุกระบบ
คุณหมายกำลังคิดอยู่ใช่ไหมแบบนั้นน่ะฮะ
ทุก product โอ้โห มันทำไม่ได้สิครับ
ไม่ได้เนาะยังไม่ได้นะเอาว่ายังไม่ได้แล้วกัน
<laughs> อ่าอ่ามันทำไม่ได้
ถ้ามีที่ไหนก็บอกด้วยนะแต่เราไม่มีจริงๆครับ
เออ แล้วมีจริงโอ้ขอ system ผมเดี๋ยวผมไปเทรดตรงนี้ตรงนี้ตรงเนี้ยแต่ละ product ออกไปเนี่ยผมว่า
อืม ครับ
โอ้ยมันยากนะตั้งผมว่าไม่ได้
ครับด้วยความเป็นห่วงว่าเรายังทำไม่ได้นะครับเอาไปใช้ก็จะขาดทุนเปล่าๆนะครับ
อืม ใช่ อ่าฮะอืมจะเป็นอย่างนั้นครับ
โอเค ครับเพื่อนๆที่ยังไม่มีตัว LINE แอดของเรานะครับเดี๋ยวผมขึ้นQR ให้นะครับ อันนี้จะมี Signal ของหุ้นไทยนะครับ ทุกๆ 16:15 น.นะครับ
อืม
คริปโตรอแอปเลยเนาะ อืม
รอเลยรอเลยครับ
ครับ อืม ก็คิดว่าช่วงหลังคงจะมีคนเทรดคริปโตกันมากขึ้นนะครับ พวกเราก็ พัฒนา system ขึ้นมาเพื่อคริปโตเนี่ยสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคงได้เห็นกันนะครับ
อ่ะใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใกล้ละใกล้ละโอเค
ผมคิดว่า
งั้นสัปดาห์นี้เรามีเท่านี้นะครับ
ครับผมครับ
โอเคงั้นขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ